สวัสดีเด็กผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยข่าว ปีหน้าลุ้นแชมป์เต็มตัวตามนโยบายของเอริก เทนฮาก1ปีซ่อม1ปีสร้าง ตอนนี้ปัญหาใหญ่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมาถูกเปลี่ยนไปเป็นจุดแข็งที่สุดของทีมสำหรับฤดูกาลนี้ไปแล้วนะครับภายใต้นายใหญ่ที่ชื่อเอริก เทนฮาก ผลงานซีซั่นที่แล้วคือหนึ่งในผลงานที่เด็กผีทั่วโลกไม่อยากจะจดจำสักเท่าไหร่เมื่อทีมรักโดนเจาะตาไข่ไปมากถึง57ประตูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนักเตะทั้งใหม่และเก่าโดนวิจารณ์ไปตามๆกันตามระเบียบและหนึ่งในแข้งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือดาบิด เดเคอาหลายคนมองว่าน่าจะโดนเอริก เทนฮากเทแน่ๆและจะไม่ได้เป็นนายทวารมือหนึ่งของทีมอีกต่อไปแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้นายทวารชาวสเปนกลายเป็นหนึ่งในแข้งคนสำคัญของเอริก เทนฮากที่กำลังพาทีมบินสูงอยู่ในโซนหัวตารางตอนนี้ เก็บคลีนชีทได้ไปแล้วทั้งหมด 14 เกมในพรีเมียร์ลีกรวมกับนัดล่าสุดที่ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนามซิตี้กราวด์ 2-0 เมื่อเจาะลึกลงไปอีกก็จะพบว่าตลอด 8 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกดาบิด เดเคอาช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้มากถึง 6 เกมไม่ต้องบอกเลยว่านั่นคือสถิติที่น่าภูมิใจแค่ไหนสำหรับผู้จัดการทีมเอริก เทนฮากและลูกทีมของเขาและเมื่อพิจารณาถึงองค์ประกอบรอบด้านคลีนชีทที่เก็บได้ในนัดล่าสุดที่สนามซิตี้กราวด์พวกเขาควรได้รับเสียงชื่นชมมากเป็นพิเศษอีกด้วยหลายคนอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าทำไมทีม Nottingham Forest ก็เป็นแค่ทีมโนเนมเล็กๆที่กำลังหนีตายไม่แปลกที่ทีมต้องเก็บคลีนชีทให้ได้อยู่แล้วถ้าเก็บไม่ได้สิเป็นเรื่องแปลกนั่นก็จริงครับแต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยเช่นกันว่าทีมผีแดงที่ลงสนามในวันนั้นก็พิกลพิการพิลึกกึกกือไม่ต่างกันเพราะขาดทั้งดาวยิงเบอร์หนึ่งอย่างมาคัส แรชฟอร์ดคู่เซนเตอร์อย่างมาร์ติเนสและราฟาเอล วารานรวมถึงไทเรลมาเลเซียในตำแหน่งแบ็กซ้ายด้วยการได้เห็นและรับรู้ว่าส่งนักเตะชุดไหนลงสนามไปก็สามารถเก็บคลีนชีทได้ตามเป้าหมายอย่างที่ผู้จัดการทีมต้องการจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมแฟนผีควรต้องพอใจและชื่นชมกับผลลัพธ์ดังกล่าวเป็นพิเศษไงล่ะครับตอนนี้เชื่อแน่เลยว่าปากของเอริก เทนฮากยังคงยิ้มไม่หุบและยิ่งทำให้เขามั่นใจขึ้นไปอีกไม่มากก็น้อยว่าโอกาสที่เขาจะสามารถพาทีมชุดนี้ไปสู่บัลลังก์แชมป์ลีกสูงสุดแดนผู้ดีนั้นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอย่างไม่ต้องสงสัยตอนนี้ขอพูดแบบไม่อายเลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้มีความแข็งแกร่งและมั่นคงในเกมรับมากพอจะสามารถเบียดลุ้นแชมป์กับซิตี้ได้แน่นอนในฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ยูไนเต็ดเก็บคลีนชีทไปได้แล้วทั้งหมด 24 เกมจาก 51 นัดที่ลงสนามนี่คือหนึ่งในผลงานที่เห็นได้อย่างชัดแจ้งหลังกันมาของผู้จัดการทีมที่ชื่อเอริก เทนฮากนี่ขนาดว่าหลายแข้งที่เป็นแกนหลักของทีมต้องเจอกับปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะลองคิดดูครับว่าถ้าทุกคนฟิตสมบูรณ์ให้นายใหญ่ชาวดัชแมนสามารถเลือกลงสนามได้ตามแท็กติกที่เขาต้องการแล้วล่ะก็หลายๆอย่างต้องดีกว่านี้แน่นอนฤดูกาลที่แล้วถือเป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ที่สุดในแง่ของเกมรับและจำนวนประตูที่เสียไปนับตั้งแต่ฤดูกาล 1978 1978-1979 ย้ำอีกครั้งซีซั่นที่แล้วเฉพาะในพรีเมียร์ลีกยูไนเต็ดเสียประตูไปมากถึง 57 ประตูเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในกลุ่มท็อป 6 ทั้งซีซั่นในพรีเมียร์ลีกเก็บคลีนชีทได้เพียง 8 เกม หรือ 10 เกมรวมทุกรายการ แปลว่าฤดูกาลนี้ทั้งที่ยังมีเกมให้เล่นอีกอย่างน้อย 14 เกมยูไนเต็ดสามารถเก็บคลีนชีทได้มากกว่าทั้งซีซั่นที่แล้วมากถึง 14 เกมไปแล้วนะครับ มันน่าดีใจจริงๆเลย ส่วนตัวเลข 37 คือประตูที่เสียไปในฤดูกาลนี้ของยูไนเต็ดครับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ ถือว่ายังเยอะพอสมควร แต่หากเจาะลึกลงไปก็จะพบอีกว่า 17 ประตูนั้นมาจาก 3 นัดที่พ่ายต่อทีมเบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้ และลิเวอร์พูลด้วยสกอร์ 4-0 6-3 และ 7-0 ตามลำดับ นั่นหมายความว่าหากเราตัด 3 เกมดังกล่าวออกไปก็จะเท่ากับว่าทีมเสียไปแค่ 20 ลูก ตลอด 30 เกมในพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมา ส่วนในแง่ของเกมรุกอาจจะยิงน้อยไปหน่อย เมื่อยังยิงได้แค่ 46 ประตูน้อยกว่าทุกทีมที่อยู่ในกลุ่มท็อป 6 ฉะนั้นจึงยิ่งต้องให้เครดิตกับเกมรับว่านั่นคือเหตุผลที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยู่ในอันดับท็อป 4 โดยเฉพาะเกมในบ้านต้องบอกว่าแข็งแกร่งสุดๆ และดูเหมือนว่ามันจะยิ่งแกร่งขึ้นหากว่าบอร์ดบริหารสามารถนำเอากองหลังระดับเวิลด์คลาสมาเสริมทัพได้อีกในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ รอดูกันได้เลยนะครับโอลด์ทราฟฟอร์ดที่ครั้งหนึ่งไม่นานมานี้ถูกมองว่าคือโรงลิเก จะกลายเป็นนรกของทีมเยือนในไม่ช้านี้แน่นอนครับเด็กผี แฟนผีมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ